เอามาเร็วดารา
อยากให้มีอะไรใช่เลยไม่ได้ซื้อ
เอาครูเริ่มแล้วเหรอคะ
อ๋อเริ่มแล้วยังไม่มีคนมาดูนะคะเอาใครคนพูดนะคะใครคนพูด
อันนี้ค่ะนี่ค่ะเอามาเลยมาเลยเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมโควิดวีคนะครับผมจาก วิศวกรสังคมตำบล Banbanghin นะครับร่วมด้วยโรงเรียน Banbanghin นะครับผม ตอนนี้นะครับเรานะครับก็ได้ มา Big Cleaning Day นะครับที่ อาคารอเนกประสงค์นะครับของโรงเรียน Banbanghin นะครับ บุคคลใดประชาชนท่านใดสนใจก็สามารถมาร่วมช่วยได้ด้วยนะครับ
เยี่ยมค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ
ตอนนี้ก็ทำไปแล้วประมาณ 70% นะคะ
สนับสนุนเครื่องฉีดน้ำความดันแรงสูงจาก
องค์การบริหารส่วนตำบล Banbanghin นะครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบล Banbanghin นะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะท่านนายกนะคะพี่ส้มนะคะจบานะคะแล้วก็ทุกคนที่ตำบล Banbanghin นะคะตอนนี้น้องๆนะคะ อ๋อ ยุหันมาด้วยสิคะอ๋อจะได้อยู่กันด้วยกันหมดอ๋อเชิญนี่ค่ะ
ขอบคุณท่าน
ไลฟ์สด
ผอ. กาญจนาด้วยนะคะไลฟ์สดคู่ค่ะ
เตรียมความพร้อมนะคะก่อนโรงเรียนเปิดนะคะขอขอบคุณนะคะน้องๆจากคณะทีมงานนะคะ พี่ยุไหนพูดใหม่ดิอะไรนะ ทีมงานอะไรนะ
วันนี้พวกเราเป็นทีมงานวิศวกรสังคมตำบล
ทีมงาน
Banbanghin ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทำกี่วันคะวันนี้พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
ทำวันนี้ค่ะแล้วก็มีพรุ่งนี้จะไปแจกพวกหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือค่ะ
อ๋อ
ให้กับคนในชุมชนของเรา
ค่ะติดตามกิจกรรมของน้องๆได้ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้ก็เป็นกิจกรรมทำความสะอาดอาคารอเนกประสงค์นะคะซึ่งปิดเทอมไปก็ จะมีขี้นกนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะจะมีนกพิราบ เราดู สตาร์ทเครื่องเตรียมสตาร์ทเครื่องนะคะ
เรามาดูความ ก็ยังเป็นบรรยากาศนะครับในระหว่างการทำความสะอาดใน อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านบางหินนะครับ ขอ อนุญาตท่านผอ.นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่
ค่ะ โอ้
มีน้องๆจากทีมวิศวกรบางหินนะครับ
แบบ ไลฟ์สดผ่านไลฟ์สด
มาทำงาน มาทำความสะอาดให้กับโรงเรียนบ้านบางหินครับผม
ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้ที่น้องๆนะคะ จากทีมงาน
วิศวกร
วิศวกรนะคะ อะไรนะคะ
ทีมงานวิศวกรสังคมตำบลบางหินนะครับ
อ๋อทีมงานวิศวกรสังคมตำบลบางหินนะคะ มาเป็นจิตอาสาให้กับการทำความสะอาดในสถานการณ์โควิด -19 ครั้งนี้นะคะ ซึ่งสถานการณ์ช่วงนี้ก็รุนแรงนะคะ แต่น้องๆก็มีจิตนะคะ สาธารณะมีจิตอาสาก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านผอ.มากเลยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บรรยากาศนะครับในการทำงานในครั้งนี้นะครับผม สวัสดีครับท่านอาจารย์ ขอกล่าวความรู้สึกหน่อยครับที่วันนี้ทีมงานวิศวกรบางหินมาทำงานให้กับโรงเรียนนะครับ
อ๋อ ใจความรู้สึก
ครับผม
ก็รู้สึกว่า เป็นการลงพื้นที่ ได้ถูกต้องเพราะว่าโรงเรียนนั้นต้องการความช่วยเหลืออยู่เช่นกัน
ครับผม
ยิ่ง สภาพของโรงเรียนนี้ตอนนี้ก็ เพดานไม่มีนะคะเพดานไม่มีทีนี้นกมันก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วมันก็ขี้ไว้ พอเปิดเทอมมาไม่ครูก็นักเรียนแหละต้องช่วยกันทำเด็กๆกัน
ครับ
ก็ รู้สึกภูมิใจนะคะที่ลูกศิษย์ของโรงเรียนบ้านบางหินที่จบไปแล้วแล้วก็ได้กลับมาพัฒนาที่บ้านของเรา ก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับ ครับส่วนหนึ่งก็จากทีมวิศวกรสังคมนะครับก็จะเป็น น้องๆศิษย์เก่าจากโรงเรียนบ้านบางหินด้วยนะครับ ก็เป็นการดีมากเลยนะครับได้กลับมาพัฒนาแล้วก็ช่วยร่วมแรงร่วมใจในการ
แรงดันน้ำมันหน่อย
อ๋อแรงดันน้ำ
<laughs>